นบูมมันเป็น spoil หลาน พอโตขึ้นใช่ไหมคะแพทก็เลยเวลาเลสอยากได้อะไรแพทก็บอกว่า ลองไปถามนะบูมสิ
ใช่
ลองไปถามนะบูมสิ
กดแอป
นางไปกดแอปเครื่องนะบูมแล้วกดจ่ายตังค์เลย
อุ้ยดีมาก
บางตัวมันแบบแพงเกินไปบอกเออเลสอันนี้มันเป็นหลักพันเลยเนาะเดี๋ยวหนูก็เบื่อหรืออะไรเงี้ยแต่บูมก็จะแบบว่า กดมาให้ตลอดแหละ
แต่เขาเข้าใจ
อุ้ยนี่สายเปย์
เปย์มากค่ะ
กลัวไม่รัก กลัวลืม
กลัวหลานไม่รักเราพาไปเนี่ยเขาจะแบบ แย่งทุกคนอุ้มคือเขาจะได้รับสิทธิ์นั้นก่อนเสมอหลานนะบูมแล้วก็จะอยู่
ลักพาตัว
enjoy กันสองคนซึ่ง แม่บางทีแม่ก็ไม่ได้อุ้มเพราะว่านะบูมไม่ให้อุ้ม นะบูมจะ enjoy อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วด้วยความเคยชินเราสองคนแบบโทนเสียงวิธีการพูดคล้ายกันมากใกล้เคียงแล้วตอนนั้นอะ
ใกล้เคียง
แพทก็ฝึกเลสเรียกแม่ นี่ก็เรียกสอนลูกเรียกแม่เหมือนกัน <laughs> เข้าใจปะ
อ๋อเหรอ
แม่มาม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีอ่ะมามี เราไม่อยู่เลสเรียกเขา มาม้า มามีแม่นี่ไปเลยเป็นแม่เลยชอบ
คือเลสอะด้วยความที่บางทีอะพอเด็กใช่ป่ะคะเด็กมากๆแล้วเราอะผูกพันกับเขาเราเล่นกับเขามาเราแบบโอ้โห spoil
เขาไม่ได้เล่นแค่ในรายการนะ เขาขับตามมาถึงบ้าน ไม่ได้รักแม่มันอะไรนะ
บอกอยากเล่นกับเรสซิ่ง
ใช่ ยอมที่จะแบบแพทถึงบ้านหรือยังถึงไหนแล้วไอเราก็ดูว่าเพื่อนมีอะไรเปล่า
เป็นห่วงเราหรือว่าอะไร
อยากเล่นกับหลานมากขับมา
ขับมาหาเรา
ที่บ้าน
โอ้โหเรสซิ่งนี่ร้ายมากเลยนะ
ใช่ สาวตามถึงบ้าน
โอ้โหสามเตา
ก็หมดไปเยอะเหมือนกันหมดรถม้าทุกวันนี้ก็ยังอยู่ช่อง3อยู่เลยมีโต๊ะกอไก่รถยีราฟ
รถยีราฟ
รถยีราฟ
แล้วก็มีโต๊ะกอไก่ถึงฮอนกคู่
โอ้โห
แล้วก็มีเก้าอี้พลาสติกเพื่อให้เวลาเขาเข้ามาในรายการเขามีโต๊ะของตัวเองพวกเราอะนั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็มีโต๊ะกอไก่ฮอนกฮูกแล้วก็มีเก้าอี้พลาสติกก็คือซื้อให้เขามานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยมีเสื่อ ABC มีทุกอย่างซึ่ง ตอนนี้ลูกทีมงานได้ใช้หมดทุกคนเลย
ใช่
เพราะว่าเราเขาโตเกินวัยแล้วแล้วก็แบ่งไปให้คนอื่นใช้แล้วปัจจุบันเขาเรียก
จริง ใช่ค่ะ
นาบูม
น้าบู
นาบูม
เขาจะเรียกว่านาบุญ
นะบุญ
พูดอุ้ยบูลลี่ลูกพูดไม่ชัดค่ะ
โอ้บูลลี่ลูก
บูลลี่เวอร์
นาบุญนาบุญยิ่งถ้าเวลารีบนะเวลารีบแบบ โอ้ยไม่ไหวแล้วนาบุญ ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ติดอ่างด้วยนี่บูลลี่ติดอ่างลูกด้วยนี่ ไม่แต่เลสอ่ะพูดไม่ชัดค่ะตอนนี้ฝึก
เออ
ไม่
อยู่
คือเขารีบไงในสิ่งที่เขาอยากได้
หัวเขาอะคิดไปแล้ว
ไปแล้วแต่ปากเขาอะมัน
ความพูดมันมาช้า
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทัน
ไม่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะ
โอเคแล้ว
ตอนนี้เราก็นบูมมันเป็น spoil หลาน พอโตขึ้นใช่ไหมคะแพทก็เลยเวลาเลสอยากได้อะไรแพทก็บอกว่า ลองไปถามนะบูมสิ
ใช่
ลองไปถามนะบูมสิ
กดแอป
นางไปกดแอปเครื่องนะบูมแล้วกดจ่ายตังค์เลย
อุ้ยดีมาก
เฮ้ยมันเก่งมั้นอัจฉริยะ
โอ ยเลิศเลสซิ่งดีมากลูก
จริง หลอกให้บูมเข้าแอปนะ
อ่ะ
เวลาปิดเทอมทีไรนะแล้วมาที่ช่องนะ เอาแอปนะมันจะมีช่วงหนึ่งฮิตตุ๊กตาหนอนอะไรไม่รู้
อ่า
อ่ะกดเนี่ยเพื่อนหนูมีไอ้ปลาหมึกอะไร อ่ะกด โอ้โหหลอกกดแบบ
เป็นพันน่ะโดนน่ะ
เยอะมากอ่ะ แล้วแบบบางตัวมันแบบแพงเกินไปบอกเออเลสอันนี้มันเป็นหลักพันเลยเนาะเดี๋ยวหนูก็เบื่อหรืออะไรเงี้ยแต่บูมก็จะแบบว่า กดมาให้ตลอดแหละ
แต่เขาเข้าใจ
โอ้ยนี่สายเปย์
เปย์มากค่ะ
กลัวไม่รัก กลัวลืม
กลัวหลานไม่รัก
หลานยังไงก็รักอยู่แล้วถ้าให้เขาแบบว่าหลอกแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ